หมกหน่อไม้ใส่อัน
กินบ้า
หมูสามชั้นจ้า
กินมากินมา
หิวข้าว
จ้าใช่ใช่อยากกินกาแฟจื้อเลย
ลาบปูเอิ้นว่าลาบปู อ๋อมันอยู่ครับ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel จ้ามื้อนี้พาไปกิน ป่นปูจ้าแล้วก็หยังก่อแล้วก็หมกหน่อไม้จ้าพี่น้องกินกับถั่วกับแตงนี่ละจ้า
แม่
สวัสดีไปอีหลาสวัสดีไปสวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า เด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงวังหาโมงแลงนี่ล่ะ ห้องยานมืดก่อนจ้า หนาหนาว ข้าวเดียวฟ้ามืด ลาบปู ปูนาอันเกี่ยวเขาเนี่ย มันดีอยู่จ้ะ ก็ข้าวเหนียว ล้างมือไป
ล้างแล้ว
หิวข้าว
เฮ็ดของคอยนุ่น
ค่ารุ่นเลขอยู่ เลขก็บ่ถือกออกแต่ตัวเก่า
แม่อันนี้
ซื้อ05ออก06
ตีนเชียร์คอยบ่เอามือเชียร์ดอก
คลิปผม
คอยจะเล่นจังไหน
เป็นตาหน้าอีหลีเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เลขจังได๋จังออกตัวเก่าคัก
กลายเป็นสีขูดเลย เหมือนสีน้ำตาลเลยแม่แกให้ใส่หยัง
ไปบอกข้าวลูก
ใส่บักพร้าวเจ้ เป็นตากินแท้นะ
เป็นในขนม
ฮ้อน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 
โรยออกลอง
หอเอาเหา ไม่โทเหา ไม่เอกเหา ไม่จัตตาวาเหา
ต้องเสียต้องหิวขอ
แม่ไม่จัตตาวาเป็นแบบใด
ตัวบวก
เจ๊มันตัวบอกเจ๊
บวก
บวก ห่วงของกิน <laughs> ห่วงของเล่น
แม่ก็หิวข้าว
แม่นยกมาด้วย หนำหนำหนำ ตอนที่เข้าไปบุฟเฟ่ต์หนูว่าอยากหยังหนูว่าท่านบ่อยากหยังเขาบอกว่าถ้ากินบ่หมดจะปรับ10 บาท
ยัดใส่ยัดใส่ติลูก
แม่นแต่ว่าขอยบุกให้
มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า
ไผจะมาได้จั่งใด
<laughs> กินข้าวอยู่ทุ่งนา
บรรยากาศดี แซ่บ
หนูก็บอกท่านผู้ชมว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้เลยจ้าเรื่อง
หนูบ่ได้ถ่ายเลยล่ะ
ยามบอกให้บ่เราอยากอาย มันยามนั้นบ่จ่อยๆ วะ
<laughs> เอาน้ำมากินเด้อ เออ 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 คือตรงเสียบตรงนั้นนำ
จังเอามองเสียบไงลูก
แม่มันจะให้มันลึกขึ้น มาเฮ็ดแบบ คนสวยๆ เนาะ คนสวยๆ เขาเฮ็ดตรงนี้ต่างหาก อันนั้นมันเป็นแบบคนผีบ้าตัวนั้นนะ เราจะเป็นจังซี่ให้
ครับ
ไม่กินและเล่นต่อดีกว่า
บ่กินก็ปิดไว้ลูก เดี๋ยวแมงวันตอม
แหม บักพริก แม่นบ่
บ่แม่น
มันคือหยัง
เอาไว้แล้ว
เจ้าเฮ็ดหยังของเจ้า
อยู่ข้างหลังหญ้าทรงยาวจ้ะ เลยเหลียวบ่เห็นอันต้นข้าว
แม่นี่เหมือนสีหยังเนี่ย หนูคิดบ่ออกเลย
สีเหลือง
บ่แม่น มันเหมือนสีหยังเลยอะ เหมือนสีไข่เลยอะ อันนี้เหมือนสีไข่จริงมาก บอกว่านี่มันเหมือนสีคุดเลย มันเหมือนสีขี้ดินอะ มันเรียกว่าสีหยังอะ สีกาแฟ เหมือนสีกาแฟเหมือนกันเลย มันน่าจะเรียกว่า สีคุด สีคุด เนี่ย หยังคือเปียกเขียวว่า ดูดลง
หมูสามชั้น
ใส่หมูสามชั้น มาเบิ่งด้วย
อยู่ในปากแล้ว กินไปแล้ว โอ้ย แต่มันแซ่บ เมนู
พี่น้อง ถ้าไผเว้าไทยเว้าลาวก็กดติดตามงาน
เมนูบ้านๆ แต่อร่อยมาก
ใช่ อันนี้เป็นบ้านของหนูคนเดียวเลย
อ๋อ
เพราะว่าบ้านหนูรวยมากๆ
รวยไง
ยายหนูก็รวย เพราะว่ายืมเงินกับตาทิม
รวยใส่บุ
รวย ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ ใครอยากมีรถยนต์ ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ ใครอยากเป็นเจ้าสัว ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ ใครอยากเป็นหมา ใครอยากเป็นหมา ไม่มี ก็เธอนั่นแหละ อย่าว่าฉัน ฉันชอบเป็นหมา เอ้ย เจ้าคือเป็นหมา ก็เป็นแมวสิ ข้อยบ่บอก มันติดสาบ มันติดสาบ โอ้ย ข้อยขอโทษเด้อ ด่าที่ออกมา
แซ่บ บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บ มัน
ใครอยากเป็นเศรษฐี ติดทิชชู่จริง ติดทิชชู่เต็มๆ เลย พี่น้องเคยถืกเลขบ่
บ่ถืก ไม่ได้ซื้อกิน
เอาสีนี้กับสีนี้มารวมกันก็จะกลายเป็นสีอะไร มารอดูกัน แมบ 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 มันก็จะเป็นสีเนื้อ ไม่ใช่ มันก็จะเหมือนสี มันก็จะเหมือนสีอะไร ให้มันไม่มีรอยสีมัน เฮ้ย มันก็จะกลายเป็นสีเนื้ออีกอะ ทุกคน วันนี้เราจะมาแกล้งใครแน่ ใครแน่ เราก็แกล้งไปเลย เราก็จะเอาสีนี้มานะคะ สีเนื้อ นี่ แล้วก็ปั้นเป็น ปั้นเป็น นี่เราแกล้งใครนะ จะแกล้งเป็นแม่ออยก็แล้วกัน ว่ามันจะเหมือนจริงเปล่า ดาคอย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า